สวัสดีค่ะ จงรักคำโคตรศูนย์นะคะ เป็นนักวิชาการโภชนาการฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
สิริมาแซ่ตั้งนะคะ เป็นนักวิชาการโภชนาการฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะขอต้อนรับนะคะ Healthy Staff ทุกท่านนะคะ เราจะเข้าสู่ในช่วง Healthy Food กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันบ้างคะพี่โอ
เออเป็นเมนูขนมกล้วยธัญพืชนะคะ
จุดเด่นของเขาคืออะไรคะ
ก็จะมีเรื่องของไฟเบอร์นะคะต่างๆนะคะ มีใยอาหารแล้วก็มีไขมันตัวที่ดีด้วยอะค่ะในเมนูของเรา
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะ เราใช้ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะคะ หรือประมาณ สี่ ลูกนะคะ ต่อไปจะเป็นงาขาวและก็งาดำนะคะ งาขาวงาดำอย่างละ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปจะเป็นแอลมอนด์นะคะ เราเอามาบดหยาบๆนะคะ ประมาณ หกสิบ กรัมค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ เราเอาข้าวโอ๊ตมาประมาณ เก้าสิบ กรัม เอามาปั่นให้ละเอียดเป็นเหมือนแป้งเลยนะคะ ต่อไปเราจะใช้เป็นนมแอลมอนด์นะคะ ตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นเนยนะคะ ตัวนี้เราใช้นิดเดียวค่ะ เอามาไว้เวลาทากระทะตอนที่เราทำขนมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคือทำอะไรคะพี่
ค่ะก็คือเอากล้วยนะคะ เราจะบี้กล้วยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ
บดหยาบๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช้ช้อนใช้ช้อนส้อมก็ได้นะคะ บดเป็นตัวบด หรือว่าถ้าเกิดทำที่บ้านเราอาจจะล้างมือแล้วก็ใช้ถุงใช้มือ
ใส่ถุงมือขยำขยำเลยก็ได้นะคะ
ใช่
จะได้
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
หยาบๆไม่ต้องบดละเอียดมากนะคะ ก็เอา
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะให้มีเนื้อเวลาเรากินเราจะได้เจอเนื้อกล้วยด้วยใช่ค่ะ
อ่าจะได้ดูมีเนื้อสัมผัสนะคะ นิดหนึ่งพอต่อไปนะคะ
ใช่
เราก็จะมาใส่ตัวแป้งข้าวโอ๊ตของเรานะคะ ที่เราบดละเอียดไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ
ได้ค่ะใส่นมสลับไหม
โอเคค่ะ
โอเคอ่ะ
คนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่นมแอลมอนด์ลงไปค่ะ ใส่หมดเลย
ใช้ช้อนใช้ช้อนเป็นตัวช่วยก็ได้นะคะ โอเค
ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่แอลมอนด์นะคะ ไม่ต้องใส่หมดนะคะ เหลือไว้ตอน
แต่งหน้า
โรยหน้าแต่งหน้านะคะ เหลือไว้สักนิดหนึ่ง ก็ตามด้วยงาขาวงาดำนะคะ งาขาวงาดำก็ไม่ต้องใส่หมดนะคะ
ใจเย็นนะคะ
เหลือไว้แต่งหน้านิดหนึ่ง
โอเค
โอเคค่ะ คนให้ส่วนประกอบทุกอย่างนะคะเข้ากัน
ทุกอย่างเข้ากัน โอเคจ้า
โอเคค่ะ แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็เอาเนยทากระทะนิดนึงนะคะ ให้มัน
ให้ไม่ติดกระทะนะคะหรือให้หอมๆนิดนึง
ใช่ ค่ะ แล้วก็หยอด อ่า เป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะ หรือว่าเหมือนขนมแพนเค้กเนาะ จ้า อ่า
เดี๋ยวลงไปนะคะ แล้วก็เติมงาโรยหน้านิดนึงค่ะ
ใช่ เอ
แอลมอนด์ด้วย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
วัตถุดิบทั้งสูตรของเรานะคะ จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดเสิร์ฟนะคะ ก็หนึ่งเสิร์ฟจะอยู่ที่ประมาณสี่ชิ้นนะคะ อันนี้ก็คือเราจัดจานเราใช้ผลไม้ในการจัดให้ดูสีสันสวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าเรากินผลไม้เข้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีพลังงานเพิ่มขึ้นนะคะ โอเค แล้วสำหรับเมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนู
ขนมกล้วยธัญพืชค่ะ แล้วก็ติดตามเราใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ